นี่จ้า อันนี้ก็ทำเป็นร้านหมูกระทะ
ตัวจังเลย สวยมาก
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่นะคะอร่อยไหมคะ อร่อยมากค่ะนี่
บอกเลยอร่อยหรือเปล่า
นี่ โอเคจนแก้วนี่นะคะอะไรกันก็ไม่รู้แต่ละคน เนี่ยเป็น หมูของเราเองเลยนะคะเนี่ยทำหมูจุ่มหมูกระทะนะคะ
หมูอ่ะอันที่เขาบอกออกข่าวว่าสมัยนางขาวๆฟอกขาวแบบนี้ที่ควบคุมด้วยอย.เรามีอย.นะโรงงานของเรามีอย.จากรัฐบาลก็คือกระทรวงสาธารณสุขนั่นแหละฮะ
จ้า
อย.แล้วมาตรฐาน ISO 22,000 น้ำจิ้มมาจากพวกนี้นะฮะ
จ้า
กลมกล่อมมียงขนาดนี้บอกแล้วแซ่บแค่นั้นคำเดียว
นะแซ่บค่ะแซ่บมา โอเคค่ะ นี่ค่ะน้ำหอมมากอร่อยมาก เออ หมูเป็นชิ้นๆดุนๆเลยครับ มาเลยจ้ามาเลยจ้าดูสาวๆสาวๆมาเลยไปเลยเร็ว วืดวืดวืด นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ สุดยอดเลย รูเล็กๆยังปาถูกอ่ะเน่เน่มืออาชีพ สุดยอดเลย นี่นะคะก็เป็นการจัดงานนะคะจัดงาน มากรรมลดราคาต่างๆนะจ๊ะก็มีสินค้ามากมายมาออกร้านนะคะในส่วนของตัวนี้ทั้งหมูสดของสดนะคะ นี่ พิตตี้สาวแสนสวยของเรานะจ๊ะ ก็ ต้องการรูปแบบการจัดงานแบบไหนนะจ๊ะก็สามารถสอบถามกันมาได้แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ อยากได้แนวไหน บอกมาเราจัดการให้ ซุ้มยาดองซุ้มยาดองโหยนาเรียมพึง พลังช้างสารเนี่ย ของรางวัลมากมายเลย
เอาไปเลย3 บอก
ก็ เน่ เออ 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 นึกถึงหน้าใครคะสัมภาษณ์หน่อย นึกถึงหน้าผัวค่ะ นี่ มีผัวยังคะ นี่แสดงว่ายังไม่มีผัวค่ะ เนี่ย นี่นะคะก็กิจกรรมสนุกสนุกนะคะ ที่ไว้เป็นซุ้มสำหรับให้ลูกค้านะคะ ที่จัดหน้างานนะพื้นที่กว้างขวางนะคะ ในส่วนของตรงนี้ เอา โอ้ยสุดยอดเลย เอาเร็ว คนแรกครับนี่คือโฉมหน้าคนแรกครับเลย อาลุยเสียใจด้วยนะคะ เอาข้างล่างข้างล่างอีกหนึ่งอัน เดี๋ยวมาดูนะมาดูฝีมือนะคะสาวๆแก้มือนะ อ้าว หนึ่ง สอง สาม สี่โอ้ความหวังที่เธอ เอาอะไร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 นี่ตรงนี้นี่นี่นี่ แอบให้อันนี้ แอบให้อันนี้
ให้ไหมอ่ะ
เออเอาไปเลย อ้าวมาลองลองลอง หนึ่ง สอง อ้าวอ้าวอ้าวเร็วเร็วเร็วสองแล้ว ดอกสุดท้ายโอ้ ยนี่นัดกันมาได้สองดอกใช่ไหม
วันนี้พิเศษมากๆค่ะ
พิเศษจริงๆอยู่ที่ราคา
165 บาทเท่านั้นค่ะ
165 บาทไม่แพงอย่างที่คิดนะคิดว่าไม่แพงซื้อเลยครับกินแล้วกันนอนเท่านั้นแหละครับพี่น้องเอ้ย ต่อไปจ้า
แล้วก็จะมี
มีอะไรจ๊ะ มีขนมข้างในอะไรพวกนี้ไหม
มีค่ะ
มีข้างในราคาเท่าไหร่จ๊ะ
เครื่องในเป็นแพ็คละ1 กิโลนะคะแพ็คสวยงามมาก
แพ็คละ1 กิโลแพ็คสวยงามแพ็คสวยงามแล้วก็มาตรฐาน ISO 22000แล้วก็มาตรฐานอย.ด้วยนะเครื่องในแพ็คละ1กิโลราคา
ได้แล้ว ปกติราคาอยู่ที่75 บาทค่ะ
ปกติราคา75ตอนนี้ขายในราคา จักบาท
58 บาท
หรือ3แพ็คร้อยก็ราคา สุดพิเศษจริงในช่วงนี้นะจ๊ะ
สองดอกสองดอกไม่ได้อะไร
เต้าหู้ชีสไส้กรอกชีสแต่วันนี้ก็ราคาสุดพิเศษของใช้ในคนเรือวันนี้ราคาสุดพิเศษจัดให้แลกกับสถานีสดทะเบียน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา แถมแถมแถมมา เอาเปล่าเอาเปล่าแก้มือเปล่า แก้มือเปล่า
หรือในจะ ใช้ความสามารถในการลงทุนแค่20 บาท 20 บาทเล่นเกม
มาแก้มือแก้มือแก้มือ
5 ดอก 5 ดอกรับของรางวัลเลือกได้เลยจ้ะ
แหมเน่เน่เน่ดูเนี่ยเด็กเสียบลูกโป่งเป็นไงล่ะ เอาลูกดอกกลับมาด้วยนะคะพี่รัก เอาลูกดอกกลับมาด้วย ใต้โต๊ะมีใต้โต๊ะมีอีก อันนั้นจะเล็กไป ลูกดอกลูกดอกลูกดอกห้าดอก
ไม่
อ่า
อยากให้นอนอยู่บ้าน